นายกิติพงศ์ กิติคุณ นายอำเภอสัตหีบ พร้อมด้วยผู้แทนฐานทัพเรือสัตหีบ ผู้แทนทัพเรือภาคที่ 1 ผู้อำนวยการโรงพยาบาลกิโลเมตรที่ 10 สาธารณสุขอำเภอสัตหีบ ผู้กำกับสภ.ทุกแห่ง องค์กรปกครองส่วนท้องที่ทุกแห่ง กำนันผู้ใหญ่บ้าน เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการศูนย์ประสานงานการควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด -19 จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ที่ตลาดเช้าสัตหีบ มีการแพร่กระจายไปในชุมชน เพื่อป้องกันการระบาดของโควิด -19 ในวงกว้าง อำเภอสัตหีบ จึงมีมติกำหนดให้ 1. ซอยชายโสด และซอยธรรมวิทยา เป็นพื้นที่เสี่ยง และจำกัดการเข้าออกตลอด 24 ชั่วโมง โดยเริ่มตั้งแต่วันที่ 25 มิถุนายน 2564 2. กำหนดให้พ่อค้าแม่ค้าตลาดเช้าสัตหีบทุกคนต้องตรวจคัดกรองโรคโควิด -19 และเข้ารับการฉีดวัคซีนในวันที่ 25 มิถุนายน 2564 3. กรณีตรวจพบกลุ่มเสี่ยงที่เกี่ยวข้องกับตลาดเช้าสัตหีบให้กักตัว 14 วัน ในส่วนของแรงงานต่างด้าวห้ามเคลื่อนย้ายออกนอกพื้นที่ 4. ให้เทศบาลเมืองสัตหีบฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อที่ตลาดเช้าสัตหีบและบริเวณโดยรอบตลอดจนชุมชนที่อยู่บริเวณใกล้เคียงรวมทั้งให้ผู้ประกอบการตลาดเช้าสัตหีบทำความสะอาดแผงร้านค้า 5. ให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนเมื่อได้รับการร้องขอ ทั้งนี้ในวันเสาร์ที่ 26 มิถุนายนเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจะทำการตรวจคัดกรองค้นหาผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ด้วยวิธีการสวาปแก่ประชาชนกลุ่มเป้าหมายในพื้นที่สัตหีบณบริเวณศาลาริมน้ำหน้าที่ว่าการอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี
การฉีดวัคซีน
ถึงออกมาเป็นประเด็นในวันนี้นะครับว่าจะทำอย่างไรตรงนี้ท่านจะปิดหรือไม่ปิดนะครับด้าวเนี่ยมันคุมไม่ได้นะครับพอคุมไม่ได้นะผมไปขับรถอยู่กับท่านผู้กำกับร้านบางร้านก็ยังเปิดอยู่เลยผมถึงพยายามจะถามพวกเราว่าเราจะเอายังไงกัน นะครับหรือจะปล่อยนะครับหรือจะให้กระจายไปยังพื้นที่ตำบลอื่นต่อ
ซึ่งเป็นแหล่งที่พักอาศัยของคนต่างด้าวโดยเฉพาะเลย อีกจุดหนึ่งก็จะเป็น
แรกที่ไม่มีประชุมวันนี้เราก็ได้เตรียมหารายชื่อผู้ที่กักตัวกันอยู่แล้ว
อาจจะเป็นพรุ่งนี้อย่างน้อยคนไทยที่อยู่เขาอาจจะเตรียมข้าวของในการกินเร็วจริงๆเลยเพราะว่าตอนนี้ ท่านกรณีท่านมี
มันจะเป็นระยะของการแพร่อย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็เราน่าจะต้องให้เทศบาลเมือง
นะคะตรวจพบว่าคนไทยเนี่ย ติดโควิด2คนนะคะแล้วก็
สอบถามมาตรการ ซึ่งผมตัวผมเองคิดว่าสมมุติว่าเขามีความต้องการที่จะ
ทิ้งห้วงเวลา ไปสักวันหนึ่งเนี่ยหนึ่งเขาเตรียมตัว
สำหรับกลุ่มเสี่ยงสูงเนี่ยก็อาจจะเป็นอสมเทศบาล
ในเรื่องของโรคอย่างเดียวเพราะมันไปแล้วนะครับ สิ่งที่จะ